โอเคนี่มันมัสเตอร์ เฮ้ยเราไปเกณฑ์คนที่ขายอุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
อะไรวะตกใจเลย ขอบใจมากนะน้อง
ทำไมไม่เอาตังค์ให้ผมครับ
พี่บิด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 
โอ้
แต่ตรงนี้เหมาะจุบยากนะมึง เหี้ยกูนึกว่ามอเตอร์คอร์สอุ้ย
ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe หรือติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม ฝากเพจ Facebook เข้าไปกดไลค์กันด้วย โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะดูคลิปย้อนหลังกดตรง Channel ChickenBrain ด้านล่างคลิปนี้เลย กดเลยกดเลยกดเลย
ดำดำดำ
ว่าไงพี่
ไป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 
เอาแล้วพี่เหลืองอะ
เออมันอยู่ข้างบนแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวก็ ว่าไงครับว่าไง
ไปกาลาดข้างบนได้ไหม
ไปไหมพี่เราผ่านแล้วพี่
เออไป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 
ผ่านมาแล้วจะไปไหนกันแป๊บนึงนะ
เหลียง
อ๋อ
รถมันอยู่ไหนรถมันอยู่ไหนเมื่อกี้
โอ้โหลงน้ำไปแล้ว
เอามึงจะเอาลงน้ำทำไมก็เอาไปขี่ซะหน่อย
ไป
เมื่อกี้กูกะจะให้มึงขี่ไปไกลๆแล้วกูก็ขี่ตามใช่ปะ แล้วกูก็ไอ้เอากุญแจผีงัดรถมันจะได้ขี่ได้เลย
ไม่ทันละ ว่าจะไปขโมยรถ500โดเนี่ยเอ้ยไปซื้อกุญแจผี
ขโมยนานนะมึง
เออแป๊บเดียว
ติดล้มเหลวอีกไอ้เหี้ยอย่างฮาเลย
อย่างชอบเลยครับผม
ไอ้ดำไปส่งไอ้คนนั้น
อ๋อ เออกูว่าไปใกล้ๆตำรวจแล้วก็ไปปั่นตำรวจกันมั้ง
มึงโดนจับง่ายๆนะ
อย่างว่าผม
เธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาเหลียงเอง
ว่าไงไปไหนกันเนี่ย
ก็ขี่รถเล่นนะครับ
ตามหาหัวใจ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อชื่อยุพินค่ะ
อ๋อคุณยุพินน่ารักนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยตะคริวแดก
อ๋อคุณยุพินจะไปไหนครับ
ว่าจะไปกันค่ะ
อ๋อระวังตำรวจด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับเป็นห่วงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มึงตบกูดิไอ้เหี้ยจะได้ปลดล็อกได้กูลงรถไม่ได้นะเนี่ย
ผมก็ลงไม่ได้
มึงลงไม่ได้จริงอะ ไอ้ตบกูหน่อย เออ ว่ามึงต้องเบิกรถใหม่วะ
มาแล้วลูกพี่ตกแมทมา
กูว่าแล้ว
ผมเติมน้ำมันรถก่อนดีกว่า
เออเออเออ รถไฟวะเฮ้ยโอเคนี่มันมัสเตอร์ เฮ้ยเราไปเกณฑ์คนที่ขายอุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
อะไรวะตกใจหมดเลย
อะไรกันอะ
เออไอพลงง
กูตกใจหมดเลย
เออเราไป คอนเทนต์เกียร์คนที่เก็บกัญชาดีกว่า เฮ้ย
พี่ใจเย็นใครลั่นวะ
ไม่ระเบิด ไม่ระเบิดเหรอ
เย็นใจเย็นแล้วเว้ยใจเย็นผมเก็บไปหาหมอผมเจ็บอยู่ อยู่กับพวกคุณนี่ผมชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเลย
เฮ้ยไก่ดิไก่เอาดิ
หมดรถกู
โอ้โห โหดเกิน
รถไปแล้ว รถเราไปแล้วลูกพี่
ไอ้เหี้ยจังไรจัด
รถเราไปแล้วทำไงทีนี้ เวรกรรม
ไอ้บันล้อหายเลย
รถกู
ไอ้เหี้ยโหดจัด
ไอ้เหี้ย
หมดเลยเรา
กูตกใจเลย
เฮ้ยมันจะมาปล้นด้วย
หลวงพ่อรอดช่วยไว้
แต่เราอยู่กันเยอะเว้ยปล้นไม่ได้
เออ
รถเมื่อกี้เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ชายชื่ออะไรนะอาเลียงเหรอ
ใช่ครับผม
แต่เราเนี่ยเราทำไงเนี่ยลูกพี่
เฮ้ยโคตรเละ
ตามระเบียบ พี่ลงไปเดี๋ยวผมคล่อมรถไป
เฮ้ยมันยังเติมน้ำมันได้เว้ยมึงลองเข้ามาใกล้ๆดิ
อ้าวเวรกรรมรถหายคันงานยาวอีกแล้ว
รถนี้ก็ถึกอ่ะดูดิ ยังขับได้อีกอ่ะ รถถึกจัด
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับผม
ไกลมาแล้วเอาไปเขาเอารถกัน
ไปไหน
สวัสดีฮะ
เอารถที่ไหน
บ่อตกปลาพี่
จะเอา รถโดเนทอีกคันหนึ่งไปบ้างล่ะรถยนต์อ่ะ
ก็ไม่แว้นเลยพี่
อ๋อโอเคโอเค
กูว่าทำจนขี้เกียจทำอะกูว่า
เออ
เฮ้ย
ถ้ามีเรื่องนี่ชิบหายเลยนะพี่ขึ้นกันไม่ทันเลยนะ
มึงไป ไม่มึงไปเอาไอ้นี่มาดีกว่าไอ้สุลต่านนะ
โตตาหนอมึงมีปะล่ะ
มึงมีไหมล่ะ
กูไม่ได้ซื้อ
กูก็ไม่ได้ซื้อ
ไอ้ดำมีปะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ย
ไอ้รถถูกๆแม่งตึกไม่ซื้อกันในเวน
เอ้ย
เฮ้ยเราซื้อจักรยานไปปั่นคนมาล่ะ
เออเออเออ
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยกูว่าไปแถวในเมืองนี่ก่อนมั้งกูหมดไปจะเป็นแสนแล้วนะ
เอ้ยเอาแท็กซี่ไปดีกว่า
มันมีน็อตด้วยนะแท็กซี่
เออ เฮ้ยมันนั่งได้หลายคนปล่อยเลยมึงไม่ปล่อยอ่ะให้น้องนั่งสบายๆแท็กซี่เวนเอ้ย
เราได้รันทดกันจริง
มีรถหลายคันให้เลือกสรรเรานี่แม่งโคตรเศรษฐีเลย
นี่เรายังไม่ทันทำอะไรเราจะจนกันแล้วนะ
เอ้ยรัดเข็มขัดดี
จะพังว่ะรถเด็กว่าพังกลางทาง
แต่ละคัน
ๆรู้ป่าวว่าดอมินิก กล่าวไว้ว่าอะไร
ฮะ
ดอมินิกกล่าวไว้ว่าอะไร
กล่าวว่าอะไรวะ เฮ้ย ยัดเคอีกแล้ว วิ่งเรียบร้อยเข็มขัดกูไม่ได้รัด
เอ้ยต้นไม้ อดบินเลย เออ
ไม่ถึงดูแล้วไอ้เหี้ย แม่งขับรถอันตรายว่ะ เหี้ย อ๋อ
เดี๋ยวเราไปทักทายคนในบ่อปลากันสักหน่อย
เออ
เคลียร์
โอ้มอไซค์เยอะว่ะ โหล
เฮ้ย ผ่านละ
เอาลงไม่ได้
ใช่
ขับรถด่วนมา
เรียบร้อยกูตาย
ใช่ปะเนี่ย
ยังอยู่ไอ้
กูนึกว่าตาย
ชิคเก้น
ครับผม
เหี้ยเลย
ใครเรียกวะ
ฉันเอง
เอ้ยไอวิวปะเนี่ย
เออ
ไอ้วัด
เอ้ยเพื่อนกูตอน
อ๋อ
เมืองไทเกอร์
แต่กูเจอบ่อยนะชัยวัด
เก็บตังค์เหมือนกันเก็บตังค์แล้วเหรอ
กูได้ 3-4 หมื่นแล้วนะ
เออเดี๋ยวมาปล้น
ซื้อรถคันหนึ่งกูซื้อรถคันนะ
เออเดี๋ยวมาปล้น
เก็บให้ได้สัก 2-3 แสนนะ
เออแล้วก็อย่าเพิ่งฝากนะเดี๋ยวกูมา
เออเดี๋ยวมาปล้นโอเค
ไปไม่ไกล
ไป
ไม่ตอบใช่ไหม
อะไรนะ
เอาสลามครับ
มีฉลามมีฉลามใคร
สลามเอามาครับ
อะไรนะว่าอะไรนะ
ตามมาครับ
ก็กดอุ้มแล้วก็อุ้มใหม่ ให้นายปลดล็อกรถให้เราบ้างดิ
มีเท่าไหร่ กี่ตัว
ตัวหนึ่งครับ
เงินมันอยู่ในธนาคารอ่ะดิ
ผมพาไปเอาก็ได้ครับ
เออมีรถปะไป เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวไปไอ้นี่ซื้อของแป๊บนึงเออไป
ไม้ไปไหนมึงไงไก่
เออเดี๋ยวมามึงขี่ตามมาไอ้อะไร
เออ
ขับรถดีๆ
อ้าวอย่าลืม
เซน
ฮัลโหลขับดีๆดิมานี่เดี๋ยวพี่ขับให้เอาเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
เหลียงมานี่เหลียงมานี่
ก็ไหน
อันนี้มานี่
ดูตูดดูตูดดูตูดยกล้อใส่ด้วยนี่ยกแดก
ใจเย็นโอ้โห มึงก็ไปจอดข้างในก็ได้มึงจอดตรงนี้ทำไมเนี่ย
โอ้โหนี่รถมึงก็ไม่ขับมาจอดข้างในดีๆเนาะ ทำอะไรไว้ไก่
เด็กมันมีหลามมาขาย ขอบใจมากนะน้อง
ทำไมไม่เอาตังค์ให้ผมครับ
พี่บิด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 
โอ้พี่
โอเคหยอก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  ทีหลังอะเวลาเทให้เขาให้เงินก่อนหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
เออ จำไว้
จะได้เป็น
เอาไงดีครับยังไงดีเรา
เราก็ไปหาเล่นแถวๆกัญชากันอะ
เราหารถก่อนดีกว่า
เออหารถก่อนดีกว่าไหม แล้วนายจะโทนสีอะไรเนี่ย
ขาว
อ๋อสีขาวใช่ไหม
ครับผมเพราะผมมีขาวกัน
เดี๋ยวผมก็โทนสีขาวเหมือนกันเนาะเป็นแก๊ง พันธมิตรแล้วกันโอเคปะ เฮียมึงหนีเพื่อนกูดิ เฮ้ยชน มึงหนีมันดิเอ้ยมึงหนีไปเลยแบบหนีไปแบบไกลๆเลยอะ แบบซอกไม่ให้มันหาเจออะ
ไม่ได้ไก่
หนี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  ชนไม่ได้ชนไม่ได้ เฮ้ยตรงนู้นออกได้ตรงนู้นออกได้เห็นไหมประตูอะ
กูนี่มันจุกออฟเดอะมาสเตอร์จริง
นี่พี่ช่ำชองกันหนีตำรวจมาดู
ๆไม่รู้จะฟัง
เรียงมา
ตอนแรกตอนแรกอะยูนิคอร์นสีขาว
เดี๋ยวกูขับเอง
ผมก็ไม่เคยเห็นเลยนะ
แก๊งผีอะ
ใช่ครับ
ไม่แก๊งใหม่แก๊งใหม่เหมือนมันเพิ่งมาจาก
แก๊งใหม่
dark ไง
ใช่ใช่แต่ยูนิคอร์นนานแล้วเปลี่ยนรถก่อนไม่เท่
เออไป ไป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 ขึ้นเขาแบบสูงๆเลยแบบให้มีแต่เราสามคนเป็นพยานว่ามี
เพื่อ
เราคือพี่น้องร่วมสาบานกัน
สำลาก จัดไป
ไอ้
จัดไป ไป เกิดแม่กูก็เหมือนเจอแล้ววะ
ไอ้เจิดไง
อือหือก็ดูดิครับผม เราจะไปบัญชากันนะครับ มีทางใหม่
ไอ้เจิดเอสพันคันนี้เลยนะ
เออ
ไอ้วิกมันไปไหนใช่ไง
เออ
แต่ตรงนี้เหมาะจุบยากนะมึง เฮียกูนึกว่ามอเตอร์คอร์สอุ๊ยเรียบร้อย
โอ้
เหลียง
ลูกพี่ <laughs> เล่นกูแล้วลูกพี่
อยู่ไหนวะ
ไอ้โอ้ยจะชนกูมาเนี่ย
อยู่เนี่ยพี่ อยู่หน้าพี่เลยนะ
เอ้าอยู่ไหนอยู่เหนือ
อยู่หน้าพี่เลยอยู่ตรงตีนพี่เลย
นี่ไงนี่ไง
ตายเหรอ
ตายดิ
เฮ้ยกระเด็น
เซิร์ฟนี้แม่งคนแม่งเกาะรถไม่แน่นเลยวะเนาะ
เฮ้ยทำไมมันไม่มาวะ
พี่อุ้มเนี่ย
มาปะ
เอ้ยเดี๋ยว
อุ้มไม่ได้
กูเบรกไว้อยู่เฮ้ยไหลไหลไหล
เอาแล้วพี่เหลียงมาตอนไหนพี่ มาอีกตอนไหน
น่าจะ 4-5 ทุ่มอ่ะ
อุ้ยไอ้เหลียงกูตายเวน
กูก็ตาย
ตายแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตายหมู
ยังไม่ทันจะสาบานเลยตายห่าซะแล้ว
กูขำเลยกูแบบ ปวดท้องน้อยเหมือนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
พี่รู้ไหมเราเสียตังค์เพราะอะไรตายกันได้หรอ
ไอ้เหี้ยคลิปนี้จะเป็นคลิปได้ไหมเนี่ยสัตว์เอ้ย